สวัสดีครับทุกคนวันนี้โทนี่พาทุกคนมาเยี่ยมชมบ้านพูลวิลล่าสร้างใหม่เลยนะครับบ้านหลังนี้ครับอยู่ในเขตของสารภีนั่นเองนะครับซึ่งสารภีตรงนี้อยู่ในใกล้ถนนวงแหวนรอบ3นะครับถนนเส้นนี้ออกไปเนี่ยนิดเดียวก็ถึงตลาดแม่เหียะแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ไปยังบริเวณแถวดอนจันนะฮะก็ไม่ได้ไกลนะครับใกล้โรงเรียนนานาชาติพวก Unity Concord นะฮะแล้วก็จากถนนเส้นนี้มันจะมีอีกเส้นหนึ่งเนี่ยทะลุไปยังบริเวณถนนเส้นป่าแดดนะครับซึ่งทะลุไปยังถนนหางดงนะฮะโรงเรียนนานาชาติหรือแถวท่าวังตาลได้อีกด้วยนะครับรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดินเนี่ย95 ตารางวานะส่วนพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่มีทั้งหมดอยู่ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะฮะแล้วก็รองรับสำหรับการจอดรถเนี่ยประมาณ 2 คันนั่นเองนะครับแล้วก็มีห้องครัวไทยด้วยนะครับแล้วก็ครัวยุโรปนะเขาไม่ได้แถมเฟอร์นิเจอร์ลอยให้แต่ว่ามีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้นะฮะเดี๋ยวโทนี่พาทุกคนไปเยี่ยมชมข้างในกันนะครับ ไปเดี๋ยวตามโทนี่ไปดูด้วยกันได้เลยครับผม ไป เรามาเริ่มกันจากตรงบริเวณทางเข้าของโครงการเลยนะครับทางเข้าของบริเวณโครงการเนี่ยก็คือติดถนนสายรองนะครับขับเข้ามานิดเดียวเนี่ยก็ถึงยังถนนโครงการแล้วนะครับโครงการเนี่ยจะมีอยู่บ้านอยู่ทั้งหมดอยู่4หลังนะทางตอนนี้ก็คือจะเหลืออยู่2หลังนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาตอนนี้มีผู้พักอาศัยแล้วนะครับแล้วก็จากบ้านหลังนี้นะครับหน้าบ้านเนี่ยจะหันไปทางทิศใต้นะครับ ในส่วนของทางประตูนะแล้วก็ในส่วนของ ประตูรีโมทเนี่ยก็จะเป็นประตูรีโมทอัตโนมัตินั่นเองแล้วก็ในส่วนของพื้นคอนกรีตนะครับในโรงจอดรถเนี่ยก็จะเป็นสแตมป์คอนกรีตนั่นเองแล้วก็ในส่วนของโรงจอดรถเนี่ยก็ปุด้วยไม้นะครับเพิ่ม อารมณ์เนี่ยให้ดูเป็นมินิมอลแล้วก็ยังมีบริเวณห้องเก็บของบริเวณโรงจอดรถนั่นเองนะฮะสามารถจอดรถยนต์ได้2จอดนะฮะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็ยังมีสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นสระระบบเกื้อนะครับ3x10 เมตรความลึกเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ 1.5 เมตรนะฮะ บ้านหลังนี้อย่างที่บอกนะฮะว่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ลอยแถมให้นะฮะแต่ว่าทางเจ้าของเนี่ยจะแถมเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับให้ทั้งหลังเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ เครื่องปรับอากาศเนี่ยก็แถมให้ทั้งหลังเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของห้องโถง double volume นะครับก็ทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งครัวไทยครัวยุโรปนะครับแล้วก็ที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับบ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลกับ คนสมัยใหม่นั่นเองนะครับในส่วนของห้องนอนที่4นะครับอันนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างก็ไว้สำหรับเป็น ห้องทำงานนะฮะหรือว่าเป็นปรับเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้นะครับ ในส่วนของการตกแต่งเนี่ยครับพื้นกระเบื้องเนี่ยเขาจะใช้เป็นวัสดุหินแกรนิตนะครับลายหินอ่อนนั่นเองนะครับก็ทำให้บ้านเนี่ยมันดูหรูหรา luxury ขึ้นนะฮะในส่วนของผ้าม่านเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีตัว ผ้าม่านโปร่งนะครับก็ทำให้ดูแบบเป็น modern แล้วก็ในส่วนของงาน built-in เนี่ยเขาก็ยังมีการซ่อนไฟ เส้นสายนะครับที่ให้มันดูทันสมัยขึ้นนั่นเอง ในส่วนของงานฝ้าต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมีการซ่อนไฟให้ด้วยนะฮะก็ทำให้มันดูแล้ว modern แล้วก็ดูหรูหราขึ้นมามีระดับมากเลยนะครับทุกคนในส่วนของห้องน้ำตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำที่ อยู่ตรงห้องโถงนะครับก็คือห้องน้ำ living นั่นเองนะครับทุกคนในส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็ทำมาเนี่ยออกแบบมาเพื่อฟังก์ชันในการปรับเปลี่ยนนะครับสำหรับ คนที่จะ ทำ bar island นะครับหรือเป็นครัวยุโรปนั่นเองนะครับในส่วนของครัวไทยเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังบริเวณนี้นะฮะทุกคนแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็นโซน laundry นะโซนซักล้าง หรือใครที่จะปรับเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ พาทุกคนไปดูยังบริเวณ ชั้น 2 กันนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูนะครับว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยเขาใช้เป็นยี่ห้อไดกิน ปรับ 4 ทิศทางหมดเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ บริเวณชั้น2เนี่ยนะครับก็เป็นบ้าน ที่ มีการตกแต่งที่ modern นะครับเป็น modern style แล้วก็มินิมอลนั่นเองนะฮะในส่วนห้องตรงนี้เขาเป็นห้องนอน master นะครับ ห้องนอน master เนี่ยก็จะมี walk-in closet นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ master นะฮะห้องน้ำ master เนี่ยจะมีอ่างแล้วก็มี shower ให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่างล้างหน้าเนี่ยจะมีมาให้เพียงอันเดียวนั่นเองนะครับ ในส่วนของห้องนอน master เนี่ย รองรับที่นอนเนี่ยสำหรับ 6 ฟุตนะฮะแล้วก็ เครื่องปรับอากาศไดกิน ฝังฝ้านะฮะ4ทิศทาง แล้วก็งานไม้ built-in หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะฮะก็ยังสามารถที่จะมองเห็นวิวดอยสุเทพ อยู่นะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เราก็ยังมองเห็นสระว่ายน้ำนะว่า บางทีเนี่ยเราจะได้ดูว่าอ๋อมีใครว่ายน้ำมีเด็กมีลุงมีป้าเราหรือมีเพื่อนเราหรือเปล่านะฮะลงมาเล่นน้ำก็เราก็ยังสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนด้านล่างได้ด้วยนะฮะในส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของห้องโถง double volume นะฮะมี chandelier ให้ นะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็มีการซ่อนไฟแล้วก็ติดผ้าม่านอย่างไว้ได้อย่างสวยงามเลยนะครับทุกคนในส่วนตรงนี้นะฮะก็เป็นงานไม้ built-in แล้วตรงนี้ก็จะเป็น top ข้างบนเนี่ยจะเป็นฟองน้ำนะครับนุ่มๆนะฮะก็ไว้สำหรับที่เรานั่งพักหรือใครที่จะจัดเป็น ของโชว์ตาม prop ต่างๆเนี่ยก็ได้เลยนะครับทุกคนในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะเป็นห้องนอน ชั้นบนตรงนี้นะฮะก็คือห้องน้ำเนี่ยเขาจะใช้แชร์ก็คือจะใช้ร่วมกันนั่นเองนะครับ เดินถัดเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะมี rain shower ให้ นะฮะห้องนอน ชั้น2เนี่ยห้องนอนที่2ที่3เนี่ย สามารถมองเห็นวิวของดอยสุเทพหมดเลยนะครับ ส่วนผ้าม่านเนี่ยก็จะใช้เป็นโปร่งทึบนะฮะสีดำสลับกับตัวโปร่งเนี่ยทำให้มันดู modern นะฮะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นฝ้าแบบซ่อนไฟ LED ให้ด้วยนะครับตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะมองเห็น ยอด ของดอยสุเทพได้ด้วยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็ยังมีระเบียงเล็กๆนะฮะเราสามารถที่จะเดินออกมาแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เล่นสระว่ายน้ำนะฮะหรือ คนที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะฮะบ้านหลังนี้นะครับก็เสนอขายราคาอยู่ที่ 8.9 ล้านนะครับค่าธรรมเนียมการโอนเนี่ย 50-50 นั่นเองนะครับ บ้านหลังนี้สามารถที่จะซื้อลงทุนได้นะครับเพราะว่าในย่านนี้ไม่ได้ไกลจากโรงเรียนนานาชาติมากเลยนะฮะแล้วก็ ยิวตอบแทนต่อปีเนี่ยก็ถือว่าได้ค่อนข้างที่อยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ 6-7 ถึง 8% เลยนะครับหรือถ้าได้มากกว่านั้นเนี่ยก็จะต้องทำเป็นระบบรายวันนั่นเองนะฮะ เป็นไงบ้างครับทุกคนก็พาชมคร่าวๆก่อนแล้วนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะก็ถ้าใครที่อยากจะ นัดเยี่ยมชมบ้านหลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรรายละเอียดด้านล่างของคลิปที่ผมจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามดูนะว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมบ้านสวยๆหลังไหนในตัวจังหวัดเชียงใหม่อีกนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการหาบ้านที่ดินคอนโดนะฮะก็ติดต่อมาได้เลยนะครับโทนี่เนี่ยจัดหาให้ทุกคนได้เลยครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย